สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ คือมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากครับกำลังเกิดขึ้นแบบเงียบๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าผลกระทบของมันเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าที่เราคิดนะครับ จนมหาอำนาจทั่วโลกต้องหันมาจับตามองกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นใต้เรดาร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ความสนใจของโลกส่วนใหญ่อาจจะไปอยู่ที่อื่นมากกว่า อย่างเรื่องในยุโรป หรือว่าการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีน
ครับ แต่ในขณะเดียวกันผู้เล่นอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็คือประเทศไทยเรานี่เองกำลังเดินเกมที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าภูมิรัฐศาสตร์หรือแม้กระทั่งระบบการเงินในภูมิภาคนี้ได้เลย
ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการพูดคุยของเราวันนี้ ว่าเราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย ประเทศไทยกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ทำไมถึงสำคัญ แล้วมันส่งผลกระทบยังไงบ้าง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยไหมครับ ความสำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเชิงยุทธศาสตร์นี่มันอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าภูมิภาคนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญจริง ๆ นะคะ คือมันเหมือนเป็นทางผ่านเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองมหาสมุทรใหญ่ คือมหาสมุทรอินเดียกับทะเลจีนใต้
ซึ่งตรงนี้เป็นเส้นทางเดินเรือหลักของโลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก ๆ เลย มีข้อมูลระบุว่าประมาณ 40%ของการค้าทางทะเลของโลกทั้งหมด ย้ำว่าทั้งหมดนะคะ มูลค่ามันมหาศาลมาก เป็นล้านล้านดอลลาร์ต่อปีเลยค่ะ ต้องผ่านช่องทางนี้
โอ้โห 40%สินค้าที่ผ่านนี่คืออะไรบ้างครับ พวกน้ำมัน พลังงาน
ค่ะ หลักๆ ก็จะเป็นพลังงาน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ แล้วก็สินค้าอุตสาหกรรม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ วัตถุดิบต่างๆ คือเรียกว่าแทบทุกอย่างที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นคอขวดสำคัญจริง ๆ นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยภาพจำของภูมิภาคนี้ในสายตาโลกภายนอก มักจะเป็นแบบไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเป็นพื้นที่ที่มหาอำนาจเข้ามาแข่งขันกันสร้างอิทธิพลนะคะ แต่ก็ไม่มีใครที่แบบคุมได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริง
ครับ คือมีหลายผู้เล่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ๆ ใช่ค่ะ สหรัฐก็มีบทบาททางทหาร ทางกองทัพเรือ จีนก็จะเน้นเรื่องเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ก็เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่เหมือนกัน อินเดียเองก็จับตาดูอยู่ตลอด คือมันเป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนแล้วก็สมดุลอำนาจมันค่อนข้างจะว่ายังไงดีเปราะบางนิดนึงค่ะ
เข้าใจครับ และทีนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนไป ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับระบบการเงินโลกที่ใช้กันมานานมาก ที่เรียกว่าเพโตรดอลลาร์ ระบบนี้มันคืออะไรช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ระบบเพโตรดอลลาร์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นหลังปี 1971 นะคะ ตอนนั้นประธานาธิบดีนิกสันของสหรัฐประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำ
ครับ ผมจำได้เราๆครับ ยุคเบรตตันวูดสิ้นสุดลง
ใช่ค่ะ แล้วสหรัฐก็ไปทำข้อตกลงกับประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบีย ว่าให้ขายน้ำมันเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แลกกับการที่สหรัฐจะให้ความคุ้มครองทางทหารและความมั่นคง
อ๋อ หมายความว่าใครจะซื้อน้ำมันในตลาดโลกก็ต้องใช้ดอลลาร์
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นซื้อน้ำมันจากซาอุ หรือประเทศในยุโรปซื้อก๊าซจากตะวันออกกลาง ส่วนใหญ่ก็ต้องแปลงเงินสกุลตัวเองเป็นดอลลาร์ก่อนเพื่อไปชำระเงิน
ผลก็คือเงินดอลลาร์กลายเป็นที่ต้องการสูงมากทั่วโลก
ใช่ค่ะ มันทำให้ดอลลาร์เป็นสกุลเงินหลักของโลกในการค้าพลังงาน และมันก็กลายเป็นฐานอำนาจสำคัญของสหรัฐ ทั้งทางเศรษฐกิจและการเงินเลยค่ะ
อำนาจที่ว่านี่มันแสดงออกมาในรูปแบบไหนบ้างครับ
มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลย สหรัฐก็สามารถพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาได้เรื่อยๆ เพราะโลกยังไงก็ต้องการดอลลาร์ไปซื้อพลังงานใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างสภาพคล่องให้ตัวเองได้
ครับ และมีอะไรอีกครับ
อีกอย่างที่สำคัญมากคืออำนาจในการใช้มาตรการคว่ำบาตรทางการเงินค่ะ ถ้าสหรัฐตัดประเทศไหนออกจากระบบการเข้าถึงดอลลาร์หรือระบบธนาคารที่เชื่อมกับดอลลาร์เนี่ย มันก็เหมือนตัดท่อน้ำเลี้ยงเลยนะคะ ประเทศนั้นจะซื้อขายพลังงานหรือสินค้าอื่นๆ ในตลาดโลกได้ยากมาก
โห รุนแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกอย่างคือประเทศต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยจำเป็นต้องถือครองเงินดอลลาร์ไว้ เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศจำนวนมหาศาล ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนก็มองว่ามันก็เหมือนกับว่าประเทศเหล่านั้นกำลังให้เงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำมากๆ หรือแทบจะฟรี แก่สหรัฐอยู่ตลอดเวลา
ฟังดูเป็นระบบที่แข็งแกร่งมากนะครับ แล้วมันก็อยู่มานาน ผ่านวิกฤตมาก็หลายครั้ง แต่บทวิเคราะห์ที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ย เหมือนจะบอกว่ากำลังมีสัญญาณบางอย่าง ที่อาจจะสั่นคลอนระบบนี้
ใช่ค่ะ มีรายงานที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ว่ากำลังมีความพยายามหรือการริเริ่มโครงการนำร่องบางอย่างในภูมิภาคเรานี้แหละค่ะ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบเพโตรดอลลาร์นี้โดยตรงเลย แม้ว่ามันจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแล้วก็ทำกันแบบเงียบ ๆ ก็ตาม
โครงการที่ว่านี่มันคืออะไรล่ะครับ เกี่ยวกับประเทศไทยโดยตรงเลยไหม
ค่ะรายงานระบุว่ากรุงเทพหรือประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ เป็นผู้ริเริ่มโครงการนำร่อง ที่อนุญาตให้มีการค้าพลังงานและสินค้าอื่น ๆ ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศนะคะ โดยสามารถใช้สกุลเงินท้องถิ่นของตัวเองชำระเงินกันได้โดยตรงเลย
หมายถึงว่าไม่ต้องผ่านดอลลาร์สหรัฐเลย เช่น ไทยค้าขายกับพม่า ก็ใช้เงินบาทแลกเงินจาดได้เลย หรือกับลาวก็ใช้บาทกับกีบ หรือกับมาเลเซียก็ใช้บาทกับริงกิตแบบนี้เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ หลักการเป็นแบบนั้นเลย คือสร้างกลไกการชำระเงินแบบทวิภาคี หรืออาจจะหลายฝ่ายในอนาคต ที่มันหลีกเลี่ยงการพึ่งพาระบบดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง แล้วก็อาจจะรวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของตะวันตกด้วยซ้ำ
เฮ้ย อันนี้น่าสนใจมากครับ แต่ ทำไมเราไม่ค่อยได้ยินข่าวนี้แบบใหญ่โตเลยล่ะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือการดำเนินงานในช่วงแรก ๆ เนี่ยมันเป็นลักษณะของการทำข้อตกลงแบบเงียบ ๆ นะคะ เป็นระดับทวิภาคีกับประเทศเพื่อนบ้านก่อน แล้วก็มีการพัฒนาระบบหลังบ้าน พวกกลไกทางเทคนิค โปรโตคอลต่างๆ ซึ่งมันอาจจะดูไม่หวือหวา ไม่ใช่ข่าวใหญ่ในหน้าสื่อกระแสหลัก
ครับ เข้าใจได้
แต่ว่าในวงการการเงินหรือนักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเขาเริ่มพูดถึงกันแล้วนะคะ เริ่มจับตาดูกันมากขึ้น มีนักวิเคราะห์ที่สิงคโปร์บางคนถึงกับตั้งชื่อเล่นให้แนวคิดนี้ว่า Bangkok Bypass นะคะ
Bangkok Bypass เหมือนทางเลี่ยงเมืองกรุงเทพเลยนะครับ แต่ในที่นี้คือเลี่ยงระบบดอลลาร์
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเป็นการสร้างทางเลี่ยงหรือทางเลือกใหม่ให้กับการชำระเงินในภูมิภาค ที่ไม่ต้องผ่านระบบเดิมที่ผูกกับดอลลาร์
ซึ่งถ้าแนวคิดนี้มัน work จริง แล้วขยายวงกว้างออกไปได้เรื่อยๆ มันก็คงส่งผลกระทบไม่น้อยเลยนะครับ ไม่แปลกใจที่องค์กรใหญ่อย่าง IMF หรือ Fed หรือพวกกองทุน hedge fund ใหญ่ ๆ จะเริ่มหันมามองมาวิเคราะห์เรื่องนี้
ถูกต้องค่ะ เขาต้องเริ่มประเมินความเสี่ยง ปรับโมเดลหรือปรับพอร์ตการลงทุนกันแล้วล่ะค่ะ เพราะถึงแม้ตอนนี้มันอาจจะยังเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ แต่ว่านัยยะของมันสำคัญมากนะคะ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสถาปัตยกรรมการเงินโลกเลยก็ได้ ใครจะไปรู้
ฟังดูน่าตื่นเต้น แต่ก็คงมีความท้าทายรออยู่เยอะนะครับ
แน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงระดับนี้มันต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องเจอกับแรงต้านหรือความท้าทายอีกเยอะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ นอกจากเรื่องระบบการเงินแบบบายพาสนี้แล้วเนี่ย มันมีอีกโครงการหนึ่งที่ดูเหมือนประเทศไทยกำลังผลักดันอย่างจริงจังมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็มีนัยยะทางยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าใหญ่ไม่แพ้กันเลย นั่นคือโครงการ Land Bridge
อ๋อ Land Bridge อันนี้ผมเคยได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆ ครับ คือการสร้างทางเชื่อมทางบกข้ามคอขอดกระใช่ไหมครับ เชื่อมทะเลอันดามันกับอ่าวไทย
ใช่ค่ะ แนวคิดหลักก็คือ แทนที่เรือสินค้าจะต้องเสียเวลาเดินทางอ้อมแหลมมาลายู ผ่านช่องแคบมะละกา ซึ่งตอนนี้มันก็ทั้งแออัด แล้วก็เป็นจุดที่ค่อนข้างอ่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์ หลายฝ่ายจับตาดูอยู่
ครับครับ
เรือก็สามารถมาเทียบท่าที่ท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ทางฝั่งอันดามัน สมมุติว่าอาจจะเป็นที่ระนอง แล้วก็ขนถ่ายสินค้าขึ้นระบบรางความเร็วสูง หรืออาจจะเป็นถนนพิเศษ ข้ามมายังท่าเรือน้ำลึกอีกแห่งทางฝั่งอ่าวไทย อาจจะเป็นที่ชุมพร แล้วก็ลงเรือเดินทางต่อไป
ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องเวลากับค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ ตามแผนที่เขาวางไว้นะคะ เขาบอกว่ามันจะประหยัดเวลาเดินทางไปได้หลายวันเลย ลดต้นทุนค่าน้ำมัน ค่าจ้างพนักงาน ค่าประกันภัย อะไรพวกนี้ไปได้เยอะ
แต่ผมว่าประโยชน์ที่สำคัญกว่านั้นอาจจะเป็นเรื่องอำนาจเชิงยุทธศาสตร์นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นคือเป้าหมายใหญ่ในเชิงยุทธศาสตร์เลย คือการสร้างเส้นทางโลจิสติกทางเลือกใหม่ขึ้นมา ที่ประเทศไทยเป็นผู้